เมื่อผมต้องเดินทางในทะเลทรายอันไกลโพ้นกับรถคู่แจ2คันที่ยังไม่ได้ประกอบ และการเดินทางนั้นจะเป็นอย่างไรรอรับชมได้เลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงตัวเกมแล้วซึ่งอันนี้นอนได้ไหมนอนไม่ได้ แล้วอันนี้ก็คือภาพรถโอเค ซึ่งเกมนี้มีหลอด stamina กับ hunger หลอด stamina ก็คือเวลาวิ่งมันก็จะลดนะครับ แล้วก็ hunger ก็ความหิวนะครับ ซึ่งทีวีเปิดได้ไหมโอ้ถือได้ด้วย วางได้ไหมไม่วางตรงเนี้ยบนโต๊ะอ่ะแล้วก็ขนมปัง แล้วทีวีกระเด็นเลยอ่ะโอ้โหเมื่อกี้วางไปก่อนวางไปก่อน แล้วภาพนี้ก็ล้มด้วย ซึ่งเป็นภาพอะไรอ่ะขอวางหน่อยโอ้วางยากว่ะไม่ช่างมันเถอะไหนลองเปิดประตูนี้สิเปิดไง เปิดดิ เปิดไงอ่ะแป๊บนะครับซึ่งตรงนี้มีเครื่องยนต์ด้วยฮะแล้วทำไงเนี่ย ผมต้องประกอบรถใช่ไหมประกอบไง อันนี้ประตูฝั่งนี้ใช่ไหมอ๋อผมก็เพิ่งเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรก ผมจะงงๆหน่อย ต่อมาผมก็ลองหาชิ้นส่วนของรถตู้ และนำมาประกอบเข้ากับรถตู้ จนนี่ไงเครื่องยนต์เอามาเลย นี่ไงเครื่องยนต์เนี่ยใส่ไว้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะครับ ว่ามันต้องใส่ตรงไหน แล้วผมลองเดินมาหน้าบ้านดู พบว่าอ๋อมีรถอีกเหรอ เพราะงั้นผมเลยหาชิ้นส่วนของรถยนต์มาประกอบทั้งหมดเท่าที่มีตอนนี้รถผมสามารถขับได้แล้วนะครับ แต่ว่าผมขอตกแต่งแป๊บ ซึ่งไฟอีกหนึ่งดวงก็อยู่ข้างหลัง ใช่ไหม นี่เลยเอามาแปะไว้ด้านหน้านะครับ จะได้มีไฟ2ดวง โอเค ต่อไปก็กันชนข้างหน้าก็อันนี้ใช่ไหม นี่เลย ครบยัง เหลือแค่ฝากระโปรงข้างหลัง ซึ่งฝากระโปรงข้างหลังก็อยู่ข้างหลังใช่ไหม ฝากระโปรงอยู่ไหนนี่เปล่า ผมว่าน่าจะใช่แหละ วางไปเลย แล้วก็เปิดหน่อย เอาสัมภาระที่จำเป็นก็พอละ ไม่ต้องไปเยอะเดี๋ยวรถไปช้า ไป พร้อมขับรถแล้วนะครับ อาหารเสบียงพร้อม มา ได้เวลา ขึ้นรถ ขับเลย ไป สตาร์ทรถ ดึงเบรกมือลง แล้วก็ ขับได้แล้ว ซึ่งโหยังเปิดไฟอ่ะ ไฟข้างหน้าเปิดไง อันนี้อะไร อ๋อ เปิดไฟแล้วนะครับ ไป เริ่มเดินทางกันได้ ซึ่งผมจะไปทางซ้ายแล้วกันนะ ผมว่าปลอดภัยที่สุดแล้ว ผมเป็นคนไทยเพราะงั้นก็ต้องขับทางซ้ายนะครับ ไหนดูซิว่ารถมันแรงขนาดไหน เดี๋ยว ต้องไปทางขวาเหรอ เอ้าไม่ใช่ทางนี้เหรอ เอ้าสุดขอบแมปแล้ว เอ้า เอาไงทีนี้ ทางนู้นก็ได้วะ โอ้โห สงสัยซ้ายโชคดีเกินไป ไปกันเถอะ ยังไม่เจออะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันมืดมากผมมองไม่เห็น เฮ้ย เริ่มสว่างแล้ว อ๋อ มืดอีกแล้ว เฮ้ย อะไรวะแก เดี๋ยว เกียร์อะไรครับเนี่ย หรือว่าแค่ผมตาฝาดเองมันอาจจะเฮ้ยอะไร เฮ้ยหินโอ้ยเอาฝนตกเหรอครับโอ้โหมันฝนตกอะไรตอนนี้ โอ้ my god โอ้ my god เช็ดฟ้าผ่าเฮ้ยรถผม เดี๋ยว รถผม เอาใหม่ขึ้นแล้วก็ ทำไมเลี้ยวเฮ้ยโยใจเย็นพี่ผมไปแล้ว ขึ้นไม่ได้เอาใหม่ ตั้งลำขึ้นใหม่ ขึ้นไปโอ้โห เชี่ยฟ้าผ่า แป๊บนะครับแป๊บนึง ขึ้นไป แล้วก็เลี้ยวไปตรงนู้นไปเลย โอ้โห เชี่ยเสียวหลังมากตอนนี้นะครับเครื่องก็ยังไม่ร้อนเท่าไหร่แล้ว เฮ้ยแต่เช้านี่ yes ใช่ไหมซึ่งตอนนี้ผมก็มาเจอภูเขาอะไรก็ไม่รู้นะครับก็เฮ้ยเจอบ้านคนข้างหน้าเฮ้ยแล้วก็ผมเจอศาลาอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะ ลองไปดูดีกว่า เฮ้ยมีคนว่ะ เขามีชีวิตป่ะเนี่ยผมว่าถอยไปก่อนเช็คก่อนว่าคือคนเปล่าซึ่งเปิดไปก่อนเลย นายคนนี้เปล่า นายคุยกับเราได้ไหมนายโอ้ยโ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 ยผมไปแล้ว โอ้ย กูไปเลย กูไปเลย ไปแล้วบ๊ายบาย ไอ้รถหยุดรถเช็ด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 ไอ้รถหยุดดีเช็ดรถเร่งค้างว่ะเฮ้ยมึงหยุดมึงหยุด รถหยุดเถอะขอร้องไม่นะรถผมไปแล้วไปนู่นแล้วแล้วมันไม่หยุดด้วย อ้าวรถผม ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเดินเท้าเปล่าใช่ไหมเนี่ยรถโอ้ my god เฮ้ยที่นี่มีใครอยู่ไหมตอนนี้ผมก็ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับซึ่งไม่มีใครอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวพี่โอ้โหย ผมไปก่อนแล้วรถหยุดปะเนี่ย ไม่หยุดด้วยชิบหายละใช่ไหมมึงมาด้วยเฮ้ยมึงหยุดดิ อาหารผมก็อยู่ตรงนู้นด้วยอะอยู่ในรถอะรถ มึงหยุดให้หน่อยดิเออช่างมาเถอะเดินทางต่อ ไปเท้าเปล่าไปแหละเฮ้ยข้างหน้าเจอสิ่งก่อสร้างอะไรอีกอะแล้วรถหยุดยังเนี่ยรถเหมือนจะยังไม่หยุดนะเดี๋ยวผมจะลองหาเสบียงดูนะครับตอนนี้คือผมว่าง โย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  What the hell ภาวนาขอให้มีรถเถอะขอร้อง มีไหมมีเถอะถ้าเจอลงรถแบบนี้มีไหมโอ้เปิดไหมเปิดไหม โอ้ย ตกใจหมด ก็รู้ว่ามันมีคนอยู่ ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว โอ้ my god โอ้ my god รถผม นั่นไงมันจอดอยู่ yes ฝันมันเจอแล้ว โอ้ยรถผมกว่าจะเจอ มึงอยู่ตรงนู้นเลย มึงไม่ต้องมาแล้ว ตอนนี้ผมเดินทางใกล้ถึง2 กิโลเมตรแล้ว ก็ถือว่าดี โอเค ผมเจอรถตัวเองแล้ว มา รถสตาร์ทติด เดี๋ยวนะ น้ำมัน เอ้า อ๋อ รถดับเหรอ ใช่น้ำมันหมด ทำไงเนี่ย เดินเท้าเปล่าก็ได้วะ แล้วข้างหน้านู้นมีอะไรไหม เฮ้ย มีบ้านอยู่ แล้วผลักรถได้ไหม อยากผลักว่ะ ช่างมันเถอะ ไปตรงนู้นกันดีกว่า ไม่มีคนใช่ไหม อย่ามีเถอะ โอ้โห มีตลอด หลังนี้มีใช่ไหม โอ้โห ปึ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล guys เฮ้ย มีระเบิดด้วยวะ เฮ้ย มีปืนด้วย เก็บมาเลย นี่มึงไปตาซะพวกนี้ นี่ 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 ยิงไม่โดน นี่ นี่ ยิงกันเลย นี่เลย นี่ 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 เอาเหี้ย นิ่งๆดิ เฮ้ย เฮ้ย อะไร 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 โอ้โห ทอร์นาโด โอ้ my god โอ้ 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 เปิ๊บ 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 นิ่งๆไป สักกระสุนหมดแล้ว มาแล้ว โอ้ย ต้องไม่ตายด้วย ทอร์นาโดไปนู่นเลย อ๋อ ฉลาด อะไรของมันวะ ทอร์นาโดอย่ามานะ ขอร้อง ว้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย อะไร ไม่กลัวหรอก มาดิ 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 โอ้ย หยิบไประเบิดดีกว่า หยิบระเบิด โอเค หยิบระเบิด เชี่ยมันมาแล้ว ไปแล้ว นู่นเลย ระเบิดเลย ระเบิดไหม ระเบิดไหม โอ้โห อ่ะ ถ้าคุณชอบคลิปเกมนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาให้ซับทะลุ 3,000 คนเลย